ก็ตัวนี้ก็เป็นปลากัดที่เราสอนได้เมื่อวานนะครับ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิป ก็ถ่ายอยู่ดอกครับ แต่ว่ามันบ่ได้ถ่ายตอนสอนได้เนาะ แต่ผมมีคลิปให้เบิ่งอยู่ครับ ผมโต ไทบ้านนะครับ มื้อนี้ผมสิพามาหาปลากัดในคลองครับนี่ครับผมก็มาหาในคลองธรรมชาตินี่แหละครับ นี่ครับสิ่งที่เตรียมมานะครับ นี่ตะกร้าแล้วก็ถุงใส่ปลากัดเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับว่าสิได้บ่ได้เนาะมื้อนี้เนาะเพราะว่าเมื่อคืนเมื่อวานนะครับฝนตกบ่รู้ว่าสิมีฝอดปลากัดให้สอนบ่นะครับเนาะถ้าเบิ่งครับลงไปสอนกันเลยนี่แหละเบ็ดหญ้าแบบนี้แหละครับ มีฟอร์ดบ่ครับ หาต้องลองหาฟอร์ดเบิ่งก่อน หามีครับเพราะฝนเพิ่งตกเมื่อวานนี้บ่มีฟอร์ดครับพี่น้อง ถ้ามีฟอร์ดก็ลองลองตักหมัวเบิ่งเนาะครับหาถ้ามันได้นะครับบ่ได้เลยครับบ่มีเลยครับ ลองบนนี้ครับนี่ บ่ได้ครับ เป็นของธรรมชาติเนาะครับบ่ฮู้ว่าสิมันสิมีพอโตบ่ แต่ก็ต้องลองมึง เออ เงินลมครับ แต่บักหอยครับหอยเต็มเลย เดี๋ยวไปลองห้างผลมันก่อนครับ นะครับ ลองตักหมัวๆกันเลยครับ บ่ได้ ให้ไปใส่เบิดหรอ ฝนตกแล้วครับเมื่อคืน ครับลองมองนี้มั้ง บ่ได้ครับเดี๋ยวใหญ่ไม้ไม้กันเลยครับนี่ก็ได้มาหอดอีกไม้หนึ่งแล้วนะครับเป็นของต่อกันนี่ครับ ขี่มาข้างในน้อยก็พอแล้วครับ เป็นหญ้าแบบนี้แล้วครับ คาดว่าน่าจะมีปลากัดอยู่ เดี๋ยวลองสอนหาบอร์ดบ้างก่อนครับ มันไม่ต้องมีหรอก เดี๋ยวลองสอนหมัวบ้างก่อน บ่ได้เลยครับ ยังว่าพอตัวปลากัดเลยครับมันนี่ บ่ได้ครับ บ่ได้ครับ ลองมันนี้บ้าง ไม่มีแล้วครับ แล้วต้องลอง เปลี่ยนไม้ไปให้ใกล้กว่านี้ไหมยังวะ นี่ครับพี่น้องครับ พอบอสแล้วครับพอบอสแล้วครับในใหม่นี่ครับ เห็นไหมครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปเบิ่งเนาะ นี่นะครับผมก็ได้ยกไม้ขึ้นมาเบิ่งแล้วครับมันก็มีวอร์ดอีหลีครับ นี่ อยู่ข้างในนี่ครับแล้วผมสิเทเบิ่ง ว่าสิมีตัวปลากัดบ่ นี่ครับ ปลากัดบ่ได้อยู่ในวอร์ดนะครับ โอ้ ก็คือครับ ข้างนี้ดิ วันนี้มีปลากัดอยู่ด้วยครับ แต่ว่า ยังบ่ทันเห็นตัวครับแล้วตามหลาบางกัน แถวๆนี้แหละครับ ผมเคยมาสอนอยู่นะ บ่ได้แล้วครับ ง่ายไหมครับ เดี๋ยวขี่รถมอเตอร์ไซค์มาแล้วครับ ในสิย้ายไปข้างหน้าให้พูนครับของยาวไกลเลย